อร่อยปะคะ น้องฟินกินข้าวกับอะไรคะ กินข้าวกับอะไรคะ ไหน โอ้โห อร่อยใช่ปะคะ กินดีๆก็จะช้อนตักค่ะ <laughs> อย่างนั้นแล้วใครจะกินต่อคะ <laughs> น้องฟินกินข้าวเป็นแล้วนะคะ นะครับ มาวางดีๆค่ะ วางดีๆค่ะ เอ้ยเก็บแล้วใช่ไหมคะ ฮะ เออไว้นั่นแหละเดี๋ยวเออวางไว้วางไว้ เออค่ะค่ะค่ะอ่ะลุกลุกกินน้ำกินน้ำค่ะ
ชมคลิปเสร็จอย่าลืมกดไลค์นะครับ